สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur นะคะ วันนี้เรามาพบกันนะคะทุกคนนะคะ ในส่วนของการทำนายดวงภาพรวมนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนะคะ ก็จะทำนายถึงในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ดวงความรักแล้วก็สุขภาพนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ วันเกิดของคุณช่วงเวลาเกิดจะแปะเอาไว้ที่หน้าจอให้นะคะ แล้วก็ใครที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกัน โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบรูปรูปแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็สามารถรับชมได้นะคะอืมเรามาดูกันนะคะทุกคนว่าดวงของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะที่อาจจะ ล่าช้านิดนึงหลังจากที่ลงราศีอื่นๆเอาไว้ พอดีช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของการ ปรับตารางตารางชีวิตนะคะ เพราะว่า พยายามหาจุดสมดุลของตัวเองในเรื่องของระหว่างงานกับสุขภาพนะคะ ไม่ให้ไม่ให้หนักเกินไปนะคะ ไม่ไม่ทำงานหนักเกินไปแต่เราต้องได้สุขภาพด้วยอะไรเงี้ยพยายามลองผิดลองถูกในเรื่องของตารางชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะ ค่อยๆปรับลองไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ หาจุดลงตัวให้กับตัวเองนะคะอ่ะมาดูกันนะคะของชาวราศีกันลัคนากัน เป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องของทั่วๆไปนะคะ รวมๆกัน หกดาบขึ้นมานะคะ เด็กถือถ้วย Page of Swords ขอโทษค่ะ Page of Cups The Hierophant นะคะ The World The Tower นะคะ The Lovers นะคะ ความรัก ไพ่คู่รักนะคะ Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ นะคะ Six of Cups แล้วก็ Knight of Wands นะคะ สำหรับเดือนนี้ไม่แย่เลย พลังงานดี พลังงานดีนะคะ มาดูกันว่าเป็นอย่างไร เอ่อ ขอย้อนในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก่อน ค่อนข้างจะ เจอปัญหาที่มันถาโถมมากๆนะคะ มีเหตุการณ์ช็อกช็อกสะเทือนใจ เป็นในเรื่องของบางคนโดนไล่ออกจากงานนะคะ ถูกเชิญออกนะคะ ถูกจ้างออก เป็นการเปลี่ยนแปลงโดยกระทันหัน การถูกหักหลังนะคะ การเจอภัยธรรมชาตินะคะ หรือบางคนก็เจอเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านนะคะ อืม เกี่ยวข้องกับถังแก๊สระเบิดอะไรพวกนี้ คุณได้เจอเหตุการณ์ที่มันรุนแรงในชีวิตมา มันแต่มันก็เป็นจุดเปลี่ยน ที่ดีนะคะ ถ้าเรามองในด้านดีมันก็ดีเนาะ ถ้าด้านไม่ดีมันก็คือทำให้เราเสียหาย ทำให้เรามีความทรงจำที่ไม่ดี ทำให้เรารู้สึก แย่นะคะ แต่เรามองอีกด้านหนึ่งที่มันเกิดขึ้น มันคือบทเรียนที่มาสอนเรา สอนให้เราใจเย็นมากขึ้น เมื่อก่อนคุณดูเป็นคนใจร้อน วู่วาม รีบด่วนในการตัดสินใจ แต่ตอนนี้คุณใจเย็นมากๆนะคะ เป็นพลังงานของ The Hermit นะ นะคะ ก็เป็นคนที่วางแผนอะไรได้ได้ดีมากขึ้นนะคะ ไม่ยึดติดกับคำพูดของใคร ไม่ยึดติดกับ เอ่อ อารมณ์ของใคร ค่อนข้างปล่อยวางตัวเองได้ดีนะคะ อืม คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางบวกนะคะ เมื่อก่อนพร้อมบวก แต่ตอนนี้คิดบวกนะคะ The World ขึ้นมานะคะ ก็ ชีวิตของคุณมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความเพียบพร้อม คุณอาจจะได้ค้นพบนะคะ แนวทางของการดูแลตัวเอง แนวทางของการสร้างความสำเร็จนะคะ อืม อ้อมมองว่าตัวคุณจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นได้ดีมาก ทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันเกิดขึ้นกับคุณ มันเหมือนถล่มทลายอะนะคะ เหมือนพายุมันเกิดขึ้น แต่คุณสามารถดึงตัวเองกลับมาอยู่ในจุดของความสง่างามได้ ได้เป็นอย่างดีมากๆด้วย นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะหันหลังให้กับความวุ่นวายนะคะ อุปสรรคปัญหาในชีวิต หรือแม้กระทั่งคนที่คิดลบกับคุณ แล้วคุณกำลังให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเนาะ อ่า แล้วก็ที่สำคัญ ในตอนนี้คุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ เรื่องการแต่งงาน การสู่ขอ การมั่นหมาย นะคะ แล้วก็ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะกลาย คือเป็นคนที่ดู จริงจัง พอจริงจังมากก็กลายเป็นความเครียดความกดดัน ตอนนี้คือปล่อยได้เยอะ ไม่แข่งขันกับใครนะคะ อยู่ในจุดที่สงบเนาะ แล้วก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่พยายามนะคะ ที่จะดูแลตัวเองให้ดีมากกว่านี้ เรามาดูในส่วนของดวงการงานของชาวราศีกันเป็นเช่นไร ในเรื่องงานของคุณน่าจะอยู่สายงานที่มันเสี่ยงภัยนะคะนะเป็นนักดับเพลิง นักกู้ระเบิดไหมคะ <laughs> นะคะ สายงานที่ เหมือนต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า สายงานแห่งการการซ่อมนะคะ การซ่อม นะคะ เช่นช่างไฟฟ้า อะไรพวกนี้ พวกงานที่มันมีความเสี่ยงๆนะคะ อืม แล้วก็สายงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศออนไลน์ ด้านการศึกษานะคะ แฟชั่นนะคะ สื่อดารานักแสดง นะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับระบบการจัดการต่างๆนะคะ อืม อ้อมมองว่าคุณ ลองผิดลองถูกมาเยอะ ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะนะคะ กับการเปลี่ยนงาน กับการค้นหาตัวเอง เปลี่ยนในที่นี้คือคุณไม่ได้ยินดีที่จะเปลี่ยนงานด้วยตัวของคุณเอง แต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้คุณต้องเปลี่ยน เป็นภาคบังคับ แต่เป็นการเปลี่ยนที่คุณต้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนพวกนั้น ขอบคุณเหตุการณ์ที่ไม่ดีที่ทำให้คุณได้เจอสิ่งที่ดีกว่า นะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนเส้นทางแนวทางของการทำมาหากินไปเลยนะคะ ในเดือนนี้คุณจะได้เจอนะคะ หนทางที่ใช่ ในเรื่องของอาชีพที่มันถูกโฉลก อ่า การได้ใช้พรสวรรค์ของตัวเองนะคะ มาสร้างเป็นอาชีพเป็นแนวทางนะคะ สายงานที่เด่นตอนนี้เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้ การสอน การให้คำแนะนำปรึกษา นะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ การเป็นบล็อกเกอร์ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ การสื่อเป็นสื่อออนไลน์ออกมา คุณมาถูกทางแล้วถ้าใครอยู่สายตรงนี้นะคะ ในเรื่องของการงานของคุณนะคะ เดือนนี้คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับการติดต่อกลับมานะคะ ที่ถ้าคุณไปสมัครงานเอาไว้ สัมภาษณ์งานเอาไว้ คุณจะได้รับคำตอบที่ดีนะคะ เขาจะรับคุณเข้าทำงานนะคะ อืม หรือว่าใครบางคนนะคะ ตอนนี้อยากทำธุรกิจส่วนตัว อยากมีงานของตัวเองขึ้นมา ก็มีเกณฑ์จะได้ทำนะคะ ทำกับคู่รักของคุณ ทำกับคนรักของคุณนะคะ เป็นช่วงที่ดี หรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าแบบคุณต้องคอยแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า ให้มันผ่านไปได้ในแต่ละเดือน แต่ละเดือน แล้วคุณเหมือนประสาทจะกินนะนะคะ แต่ตอนนี้ทุกอย่างไม่มีปัญหาแล้ว จะมีแต่ความสงบความราบรื่น นะคะ การทำงานของคุณจะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ มีความเมตตา มีความอุปถัมภ์ให้งานคุณ ให้โอกาสที่ดีกับคุณนะคะ เพราะว่าอ้อมมองว่าตัวคุณดูพยายามที่จะรักษาโอกาสนี้ให้ดีที่สุดนะคะ Nine of Wands ต่อให้คุณเหนื่อยแค่ไหน คุณ คุณจะพยายามนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง คุณจะพยายามมีความอดทนไปต่อให้ได้ คุณจะสำเร็จกับตรงนี้นะคะ หลายๆท่านมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เลย นะคะ ซึ่งคุณก็กำลังจะไปแล้วได้ดิบได้ดีนะคะ ตรงนี้ไม่มี ไม่มี ผลเสียอะไรเกิดขึ้นนะคะ จะมีแต่ข่าวดีนะคะ ของชาวราศีกันลัคนากัน ในเรื่องของการงาน บางคนได้สืบทอดมรดกกิจการของครอบครัว นะคะ จำเป็นต้องออกจากงานโดยกระทันหันไหมคะ มาสืบทอดกิจการของครอบครัว มันเป็นจังหวะพอดีแหละเนาะ ที่คุณต้องทำต่อ ที่คุณต้องสานต่อ มันเป็นเหมือนฟีลลิ่งเหมือนตกกระไดพลอยโจรน่ะนะคะ คุณอาจจะไม่ได้คิดว่าคุณจะทำตรงนี้ไม่ได้ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความจำเป็นเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยกระทันหันภายในบ้านภายในครอบครัววงตระกูลของพวกคุณนะคะเพราะฉะนั้น คุณอาจจะได้สืบทอดต่อนะคะแล้วคุณก็สามารถทำได้ดีด้วย ได้รับรายได้ที่ดีนะคะมีกิจการมีความร่ำรวยนะคะผลค้าขายกำไรดีนะคะได้การตอบรับดีมากๆมาดูในส่วนของดวงการเงินของชาวราศีกันเป็นอย่างไร ในด้านของการเงินนะคะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ที่ผ่านมาก็ ก็ ตื่นเต้นค่ะ <laughs> นะคะตื่นเต้นเพราะว่าไม่พอใช้นะไม่เหลือเก็บนะคะมักจะมีเหตุการณ์แบบช็อตช็อตเงินเสียเงินโดยกระทันหันนั่นนี่อยู่ตลอดเวลาเก็บไม่อยู่ นะคะแต่เดือนนี้เก็บเงินอยู่แล้วค่ะยินดีด้วยนะคะดูคุณ จะหักห้ามใจตัวเองได้มากขึ้นนะคะจัดสรรการเงินได้ลงตัวมากขึ้นหรือว่าใครที่เคยโดนโกงเงินมีลูกหนี้ซึ่งเขาเจตนาหนีคุณบิดคุณเนาะไม่จ่ายไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไปได้รับความลำบากเวรกรรมนะคะแล้วอาจจะคิดได้ต้องเอาเงินมาคืนคุณค่ะต้องหาทางติดต่อเอาเงินมาคืนคุณถ้าไม่คืนก็ ก็แย่อาจจะป่วยป่วยแล้วรักษาไม่หายหรือว่าครอบครัวแตกสลายขาดต้องเจอปัญหาชีวิตมันก็ไม่คุ้มเมื่อแลกกับเงินจำนวนหนึ่งนะคะที่โกงคุณไปก็มีเกณฑ์นะจะสมสารเอาเงินมาคืนคุณนะคะไม่กล้าล้อเล่นกับคุณละนะจะจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่ควรจะโกงใครนะคะ ถ้าให้ยืมก็คือยืมไม่ได้ให้ฟรีเนาะเพราะฉะนั้น บรรดาลูกหนี้ทั้งหลายอย่าหาทำนะคะเนาะเงินแต่ละคนหามาได้ด้วยความยากลำบากนะคะอย่าคิดที่จะเอาของใครง่ายๆอย่าอยากได้ของใครง่ายๆนะคะอย่าผิดสัจจะนะไม่งั้นมันก็จะเป็นหนี้เวรหนี้กรรมกันไป นะคะเดี๋ยวเป็นมรดกกรรมไปถึงลูกหลานได้อีกนะคะให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะ ในตรงนี้ก็ การเงินของคุณกำลังจะฟื้นนะคะ แต่ก่อนคุณดูหางานด้วยความหาเงินด้วยความยุ่งยากอะลำบากมีอุปสรรคมีความกดดัน นะคะแต่ว่าณตอนนี้คือ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอ้อมมองว่าคุณจะได้ ทำอะไรก็จะได้จับเป็นเงินเป็นทองมากขึ้นนะคะก็จะราบรื่นไม่มีอุปสรรคแล้วนะคะภาระหนี้สินอะไรต่างๆก็จะสามารถเคลียร์ได้ไวขึ้นนะคะคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรัก คู่รักของคุณนะคะมา support ในเรื่องของการเงินเพราะมีเกณฑ์ได้เงินจากเสน่หานะคะบางคนได้เงินจากสินสอดนะคะการแต่งงานจะได้ข่าวดีในเรื่องพวกนี้นะคะเนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของ ดวงสุขภาพนะคะเป็นอย่างไร สุขภาพที่ผ่านมาก็มักจะเกิดจะเกิดแต่แบบเลือดตกยางออกมีอุบัติเหตุไหมคะไม่คาดฝันเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ อืมมีให้เรื่องให้คุณรู้สึกตื่นตระหนกตกใจอะนะแต่ตอนนี้สุขภาพของคุณดีค่ะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตด้วยแหละเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองไปเยอะคือ อ่าเมื่อก่อนใจร้อนรีบอ่ะบางคนกินข้าวเนี่ยยังไม่เคี้ยวให้ละเอียดเลยก็รีบกลืนแล้วอย่างเงี้ยนะคะมีปัญหาในเรื่องของระบบการย่อยอาหารมาทำงานไม่ดีนะคะกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อคือด้วยความรีบความใจร้อนนะคะแต่ตอนนี้คุณดูแบบใส่ใจตัวเองมากขึ้นดูละเอียดมากขึ้น นะคะก็ก็สุขภาพจะดีค่ะหรือบางคนก็ได้เจอแพทย์นะคะรักษาเก่งๆนะคะแพทย์เฉพาะทางหรือการไป ตรวจหาสาเหตุนะคะ ของการเป็นโรคภัยไข้เจ็บกับสภาวะที่คุณเป็นอยู่มันคุณไปตรวจเจอแล้วคุณได้รับวิธีการรักษาที่ถูกต้องอ่ะมันจะเป็นการปลดล็อกให้กับคุณได้นะคะในเรื่องของสุขภาพเนาะ มันก็จะเป็นการตัดทำลายในเรื่องของความวุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะคุณจะสบายใจขึ้นนะคุณจะมีความสุขขึ้นคุณจะมี จิตใจที่เบิกบานอารมณ์ดีมากขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของ ความรักของคนโสดชาวราศีกัน คนโสดนี่ก็เจอเรื่องราวที่มันแตกหักมานะคะพลังงานของ The Tower ความรุนแรงในความสัมพันธ์เจอคนใจร้ายอาจจะเคยคบกับคน ที่ไม่จริงใจคนที่มีความร้อนคนที่มีความอาฆาตแค้นนะคะ มาหรือเป็นช่วงเวลาที่แบบเลวร้ายมากๆที่คุณได้เจอมา คุณได้หลุดพ้นจากภัยอันตรายหลุดพ้นจากคนที่ไม่ดีแล้วนะคะ ไพ่ The World คือการมีเกราะกำบังเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลบุญกุศลของคุณ คุณหลุดจากเขาแล้วเนี่ยไพ่ The Tower คือการทำลายล้างการตัดทุกอย่างภายในค่ำคืนนะคะถูกตัดทอนออกไปแล้วเนาะอืม ก็เหมือนเหมือนคุณโดนคุกคามไหมคะเนี่ยโดนโดนรังแกโดนคุกคามโดนแกล้งอะนะคะจากคนคนรักเก่าแฟนเก่าของคุณนะคะที่ เป็นพวกไม่ยอมรับความจริงอ่ะเหมือนคุณเลิกกับเขาแล้วคุณอาจจะเป็นการบอกเลิกโดยกระทันหันแล้วคุณไม่สนใจเขาเลยเลิกก็คือเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คนคนนี้ยังคุกคามชีวิตของคุณยังตามรังแกคุณนะคะอืม คอยกลั่นแกล้งคุณแต่คุณก็นิ่งมากนะคุณก็ไม่ได้ให้ราคาไม่ได้สนใจอะไรแต่ทีนี้มันก็เหมือนบาปกรรมอะนะคะเวรกรรมมันก็ย้อนคืนกลับไปหาเขาอะนะคะทีนี้เขาก็ไม่มีฤทธิ์เดชอะไรจะมาทำคุณได้ละไม่ได้มีความสามารถอะไรขนาดนั้นละหมดสภาพเนาะ ในบรรดาแฟนเก่าเป็นยังไงอะนะคะแฟนเก่า อืม สภาพนะ คนคนนี้รักคุณมากนะ ถามว่ารักรักแบบ คือเขาไม่ค่อยจริงใจหรอกค่ะนะคะ ถ้าเขาจริงใจเขาคงไม่ตามกลั่นแกล้งคุณ คงไม่ทำตามทำร้ายคุณ คุกคามชีวิตของคุณนะนะคะ คนคนนี้มองว่าคุณ perfect แล้วเสียดาย เสียดายในสิ่งที่เป็นคุณ ซึ่งเขาคิดว่าชีวิตนี้เขาคงหาแบบนี้ไม่ได้ เขาก็เลยไม่ปล่อยคุณไงคะ คุกคามอยู่ตลอดเวลา ขัดขวางไม่ให้มีคนใหม่ๆมาจีบคุณนะคะ แกล้งเนาะ เพราะว่าคุณเป็นคนอ่อนโยน คุณเป็นคนใจดีนะคะ เนี่ย คุณเป็นคนที่เลอค่ามากในสายตาเขา แต่ด้วยความไม่จริงใจไง คุณไม่ได้รักเขาไง คุณก็เลยเลิกกันนะคะ และสภาพเขานะ ความเป็นอยู่ชีวิตนะคะ คนคนนี้พยายามหาแนวทางทุกสิ่งทุกอย่างในการที่จะดึงคุณไว้ ดึงคุณ อ่า หรือขัดขวางไม่ให้ใครมาจีบคุณเนี่ย คอยขวาง คอยกลั่นแกล้ง อยากควบคุมชีวิตคุณนะคะ อืม ไม่ได้มีความรักหรอก มันเป็นปัญหาทางจิตอย่างหนึ่งอะนะคะ นะคะ อืม เขาไม่มีความสุขนะคะทุกคน ต่อให้เขาอยากได้คุณแค่ไหนคุณก็ไม่กลับไปนะคะ เพราะคนคนนี้ทำผิดกับคุณไว้แรงมากๆ เป็นสิ่งที่คุณรับไม่ได้นะคะ เอ่อ คุณมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เจอ ทีนี้แฟนเก่า แฟนเก่ากับคนคุยไม่เหมือนกัน ในเนี้ยจะมีใครสักคนหนึ่งที่พลัดพรากจากคุณไปนะคะ จะกลับมาหาคุณ จะติดต่อกลับมาหาคุณ ไม่ใช่คนรักเก่าที่ทำให้คุณเสียใจแบบจุกๆแน่นอนนะคะ นั่นจะเป็นคนคุย คนที่คุณรู้สึกผูกพันแล้ว มันก็เกิดอุปสรรคจากคนรักเก่ามาตามวุ่นวายอะไรประมาณเนี้ย หาย แล้วพวกคุณก็หายพลัดพรากจากกันไป เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ อืม จะทักทายคุณมาทางโลกโซเชียลออนไลน์ จะส่งข้อความมาหา แล้วก็จะเดินทางมาเพื่อเจอตัวคุณและมีเกณฑ์จะได้รับของขวัญนะคะ จากคนคนนี้นะคะ คนคนนี้ลืมคุณไม่ได้ คิดถึงคุณมากนะคะ เขาเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารน่าจะเป็นอดีตไหม อดีตที่เลวร้ายของคุณนะคะ คือดวงไม่สมพงษ์กับคุณเลยอะ พอคุณอยู่กับเขาชีวิตคุณพังมากเลย พอคุณเลิกกับเขาชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า มันเป็นพลังงานที่แบบคนคนนี้คิดมาแล้วอะ รอคอยการได้เจอคุณอะนะคะ อยากเจอหน้าคุณ คิดถึงคุณมากนะคะ คิดถึงนะ อืม อยากเจอหน้าคุณ อยากปรับความเข้าใจ อยากดูแลคุณ อยากเอาอกเอาใจคุณ ให้คุณมีความสุข เขาจะกลับมาเยียวยาความรู้สึกคุณนะคะ อืม ก็อาจจะเป็นคนที่คุณรักนั่นแหละนะคะ ที่พลัดพรากจากกันไปแล้วจะได้กลับมา แต่ถ้าเป็นแฟนเก่าคนที่คุณไม่รักแล้ว อันนี้เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ มันตัดมันก็คือตัดนะ เพราะในนี้มันจะเป็นคนที่คุณรู้สึกผูกพัน และเขาก็ผูกพันกับคุณ มีใจตรงกัน มีความรักกัน มีความชอบกัน จะกลับมาแล้วก็จะกลายเป็นคู่รักที่ดู ดูมีความโรแมนติกและอาจจะสู่ขอคุณด้วยเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย แต่ถ้าคุณ ถ้าถ้าอ่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะผู้ชายคนนี้จะมาสู่ขอคุณแต่ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายมารับชม คนคนนี้จะน่ารักกับคุณ จะทำดีกับคุณนะคะ แล้วก็มันเป็นการแสดงออกทางความรักโดยที่มันไม่มีการเก็บอารมณ์อะไรทั้งนั้นแล้วนะคะแสดงความรู้สึกที่ดีออกมานะคะอ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของ ความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็มีเรื่องทะเลาะกันที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆนะคะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันแล้วก็เลิกกันกระทันหันนะคะหยุดคุยหยุดติดต่อสื่อสารกันกระทันหัน นะคะพวกคุณทะเลาะกันเนาะอืม แล้วก็อยู่ๆก็เงียบกันไปเลยนะคะไม่ได้มีการปรับความเข้าใจอะไรเลยทั้งนั้นนะคะ เอ่อแต่ก็ยังมีคนพยายามเป็นกาวใจเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะอืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะโดนจิตโดนใจผู้ใหญ่นะคะที่มีความยุติธรรม ก็ช่วยช่วยเป็นกาวใจให้นะคะสานความสัมพันธ์นี้ให้กลับมานะคะมีกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือในในตรงนี้นะคะพวกคุณดูรักกันมากนะคะเพียงแต่ความไม่เข้าใจกันเข้าใจผิดกันมันก็เลยวุ่นวายไปหมดเลยนะคะการกลับมาตรงนี้ความสัมพันธ์คือ เขาจะแสดงความจริงใจกับคุณมากขึ้น จะแสดงความรักความอ่อนโยน นะคะและปกป้องดูแลคุณมากยิ่งขึ้นนะคะคุณคือหัวใจของเขาอะนะคะเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมาก นะคะไม่มีใครจริงใจบริสุทธิ์เท่ากับคุณแล้วในชีวิตนี้ของเขาแล้ว เขาอยากแต่งงานค่ะเขาอยากทำให้ดีที่สุดแต่ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายรับชมอยู่ ผู้หญิงคนนี้นะคะเขาก็ได้ไปเห็นความชั่วความเลวของคนอื่นหรือความวุ่นวายจากคนคนอื่นจนเนี่ยเขาได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้วคุณก็ยังคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเขาก็คือตัดสินใจเป็นคุณเลือกเป็นคุณมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างบีบให้คุณทั้งคู่อ่ะจะต้องแต่งงานกันได้ไวขึ้นเช่นท้องก่อนแต่งซึ่งแต่มันเป็นการเต็มใจที่จะท้องนะเต็มใจที่จะแต่งนะคะหรือว่าโดนคุกคามนะโดนคุกคามจากคนที่ไม่จริงใจจากแฟนเก่าคนรักเก่าคือมันวุ่นวายนะคะก็เลยประมาณว่ารีบแต่งแต่งไปมีลูกไปให้มันจบนะคนพวกนั้นจะได้ไม่ไม่ไม่มาวุ่นวายก่อแก่ชีวิตพวกคุณจะได้ปลอดภัยอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนเหตุการณ์คับขันน่ะที่มาบีบทำให้พวกคุณแต่งงานกันได้ไวขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นปัญหาจะคลี่คลายนะคะแล้วความรักของพวกคุณจะได้ไปต่อจะได้มีการแสดงออกในเรื่องของความรักความจริงใจต่อกันมากขึ้นนะเขาจะเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นให้กับคุณเป็นคนรักที่อบอุ่น นะคะ อืม เขา คนคนนี้นะคะ เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยปฏิเสธคุณ เพราะว่าเขาไม่เชื่อใจคุณนี้คะ เขาเลือกที่จะเชื่อฟังคนอื่นมากเกินไป นะคะ อืม มันคงเป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายสำหรับคุณแหละนะคะ นะ แต่มันตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วที่เขาเลือก เลือกว่าเป็นคุณ เขาจะกลับมาดูแลคุณ นะคะ เขาจะทำดีกับคุณ เขาจะหวงแหนคุณให้ได้มากที่สุดนะคะ จะไม่คิดร้ายประสงค์ร้าย หรือจะไม่ฟัง ความคนอื่นแล้วนะคะ ตอนนี้เขาจะเชื่อฟังคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ คุณคือความจริงใจ คุณคือรักที่บริสุทธิ์ของเขาอะนะคะ อืม นะ ตรงนี้ นะคะ คนคนนี้เลือกเป็นคุณนะคะ เขาอยากให้คุณเปิดใจให้เขานะ เพราะคุณอาจจะปิดกั้นตัวเองอยู่ เพราะคุณเจ็บปวดมากกับเหตุการณ์ความวุ่นวาย นะคะ แต่คนคนนี้อยากขอโอกาสในการแสดงความรัก แสดงความจริงใจและการปกป้องคุณนะคะ พวกคุณจะมีโมเมนต์แห่งความโรแมนติกนะคะ เนาะ หรือบางคู่ก็ข่าวดีค่ะ จะได้แต่งงานนะคะ อ่ะ เรามาดูคนมีคู่กันนะคะ คนมีคู่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะมาก ความวุ่นวาย การปล่อยปละละเลยกัน การไม่ดูแลเอาใจใส่ ไปเชื่อฟังคนอื่นมากเกินไปนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วความเป็นเนื้อคู่ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ความสัมพันธ์นี้พวกคุณมีความ มีความกลมเกลียวต่อกันมากๆ ได้ปรับความเข้าใจ ได้คืนดี ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หรือบางคนก็มีบ้านนะคะ มีสถานเคหสถานร่วมกันได้อยู่ชายคาเดียวกันแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกว่าไม่ได้หวาดระแวงกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ซึ่งถ้าเขาเป็นคนต่างชาติอยู่ทางไกล เขาจะเดินทางมาหาคุณ ถ้าพวกคุณทะเลาะกันนะคะ แยกกันชั่วคราว ไม่ได้เจอหน้ากันนาน เดี๋ยวเขาจะเดินทางมาเพื่อเจอหน้าคุณ แล้วมีช่อดอกไม้มาให้กับคุณด้วยนะคะ เอ่อ ให้ของขวัญนะคะ การแสดงออกทาง ความรักที่ดีนะคะ อืม หรือว่าบางคู่ก็ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะมีการสู่ขอมั่นหมายตามประเพณีนะคะ เนาะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของงานวิวาห์ นะคะ จุดเริ่มต้น การเริ่มต้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ เรื่องอาถรรพ์ สิ่งเร้นลับ ถ้าบางคนเจอเรื่องแบบนี้ แล้วทำให้พวกคุณแตกแยกกัน ทะเลาะกัน เกลียดกัน มีคนมาพยายามควบคุมข่มเหงคุณน่ะ ในด้วยการใช้มนต์อาถรรพ์มนต์ดำเนี่ยนะคะ จนเกิดปัญหาความวุ่นวายในครอบครัว นะคะ ความวุ่นวายในความสัมพันธ์ทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะ ทุกอย่างก็จะจบนะ อืม จบนะคะ เอ่อ มันเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณผ่านความเลวร้ายกันมาจริงๆนะ นะคะ เด็กนะ การมีลูกอ่ะ จะช่วย จะช่วย ดับพลังงานความวุ่นวายในเรื่องของอาถรรพ์อะไรพวกนี้นะคะ อืมความรักจะเติบโตนะคะเนาะความรักจะดี คนที่ทำอาถรรพ์ใส่ก็คือคนที่พวกคุณปฏิเสธไปอาจจะเป็นแฟนเก่านั่นแหละค่ะนะคะแล้ว เราไม่ยอมไม่ยอมปล่อยไงค่ะขัดขวางทุกทุกทางเลยนะคะเพื่อไม่ให้สมหวังแต่สุดท้ายคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่พวกคุณจะสมหวังนะคะในความสัมพันธ์นี้เรามาดูกันหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกมั่นใจกับคุณมากเขารู้สึกเชื่อใจคุณมากเลย คุณคือความปลอดภัยคุณคือความจริงใจและคุณคือความรักแท้ นะคะที่เขาจะดูแลให้ดีที่สุดคุณมีคุณค่ามากๆในสายตาของเขา เขารู้สึกผิดด้วยนะนะคะเขารู้สึกผิดเขารู้สึกละอายแก่ใจที่เขาเคยเข้าใจคุณผิดมองคุณในภาพที่ไม่ดีนะคะมีภาพความจำที่ไม่ดีเกี่ยวข้องกับคุณเขาขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ปรับปรุงใหม่ นะคะเพราะคุณเลอค่าเกินกว่าที่จะมาถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรี เลอค่าเกินกว่าที่จะมา ถูกมองเป็นคนไม่ดีนะคะเขารู้สึกเสียใจที่เขาไปเชื่อคำโกหกของคนอื่นจนทำให้ ความสัมพันธ์มันวุ่นวายนะคะแล้วคุณก็เสียใจมากๆนะคะคนคนนี้อยากขอโอกาสในการแก้ตัวนะคะแก้ไขทุกอย่างแล้วเขาจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นให้กับคุณ จะเป็นความรักที่จริงใจให้นะคะเขาเลือกคุณแล้วนะคะนี่คือพลังดวงของพลังงานดวงของ ชาวราศีกัน นะคะประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะขอแจ้งข่าวนะคะสำหรับใครสนใจสมัครเรียนศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์ครั้งที่สี่นะคะเปิดสอนในเดือนมีนาคมนะคะสามารถสมัครเรียนได้นะคะเนาะก็ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าคุณสมัครสิบอ่า สิบห้า ท่านแรกนะคะจะรับส่วนลดเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็แถมฟรีไพ่ให้หนึ่งสำรับด้วยนะคะใครสนใจทักได้เพราะว่าการสอนของอ้อนะคะยังพอจบรุ่นที่สี่ออนไลน์เนี่ย ยังไม่มีกำหนดอีกว่าจะสอนอีกทีเมื่อไหร่นะคะเพราะว่า อาจจะมีอะไรที่จะต้องทำเยอะนะคะอืม ด้วยด้วยการปรับปรุงเนื้อหาหรือการเขียนหนังสืออะไรต่างๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจรีบเรียนนะคะรีบสมัครเนาะเรามาดูกันนะคะตัวนี้นะคะขอฝากในส่วนของสีผึ้งสีผึ้งตัวนี้นะคะเป็นสีผึ้งเศรษฐีเงินล้านนะคะ การสำหรับการเจรจาค้าขายเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์นะคะพูดแล้วได้เงินได้ทองเนาะนะคะเสริมอำนาจบารมีนะคะ จากคนคนจะเกรงอกเกรงใจเชื่อฟังคุณนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะโปรฟรีค่าส่งด้วยแล้วก็โปรโปรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงสี่ตลับสุดท้ายนะคะ ตัวที่สองนะคะก็จะเป็นสีผึ้ง อ่า Passion Love นะคะ เป็น เป็นสีผึ้งในเรื่องของการเสริมเสน่ห์นะ เจรจาในด้านของความรักความสัมพันธ์ สร้างความโดดเด่นสร้างความมั่นใจ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ โปรฟรีค่าส่ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเมตตามหานิยมนะคะ อ่า เสริมการค้าขายเรียกเงินเรียกทองเรียกลูกค้าเรียกทรัพย์นะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คนเมตตาอุปถัมภ์เอ็นดูนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเบี้ยแก้สำหรับการป้องกันไสยศาสตร์นะคะ คุณไสยอาถรรพ์ต่างๆนะคะ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทโปรฟรีค่าส่งนะคะ ทั้งหมดนี้ผ่านการปลุกเสกด้วยพุทธคุณนะคะ ใช้ปลอดภัยไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่าของจะเข้าตัวอะไรนะคะ เนาะ สามารถทักตรงไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลย แล้วก็ ติดต่อดูดวงส่วนตัวก็จองคิวตามไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ